จ๊ะเอ๋ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ Bonjour tout le monde mes amis français สวัสดีค่ะ มื้อนี้ยายศิริพรกะขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมมาให้กำลังใจ ช่องยายศิริพรนะคะ ฝากช่องน้อยๆด้วยนะคะ พี่น้องจ๋า ช่องน้อยๆของยายศิริพรยูทูบเบอร์ป้ายแดงนะคะ <laughs> ฝากเป็นกำลังใจให้ในเด้อค่ะเด้อขอบคุณที่เข้ามาชมมา เบิ่งคลิปให้เนาะค่ะเนาะมื้อนี้ยายศิริพรออกมาเว้าว่า มื้อนี้เป็นครบรอบวันคล้ายวันเกิดนะคะ พี่น้องจ๋า51 <laughs> บ่แม่นแจกหวยเด้บ่แม่นแจกหวยเด้อแต่ว่าผู้ใดสิซื้อก็ซื้อก็ได้เด้อหวยออกมื้ออื่นแม่นบ่มื้อนี้วันที่15เป็นวันเกิดของยายศิริพรเด้อค่ะเด้อพี่น้องจ๋า51ปีนะคะ นี่แหละ51ก็สิเป็นคนจังซี่ล่ะ <laughs> มื้อนี้ขอหัวหน้าหยุดเด้อค่ะเด้อเพื่อนๆจ๋าขอหัวหน้าหยุดงานนะคะ พักผ่อนวันเกิดว่าซั่นก็เลย อยากมาขอบคุณพี่น้องเพื่อนๆนะคะ ที่มาติดตามให้กำลังใจในช่อง YouTube นะเนาะค่ะเนาะ Merci mes amis français นะคะ Qui m'a suivi sur ma chaîne เม็ดแชม เม็ดไล <laughs> Vous partagez si vous voulez ça me rend des pas <laughs> เด้อค่ะเด้อเพื่อนๆยายศิริพรช่องของยายศิริพรก็ ชิวๆนะคะทำตามที่เฮ็ดได้นะคะผู้ใดฮักยายศิริพรก็ติดตามเป็นกำลังใจให้นี่เด้อค่ะเด้อ นั่นละก็สิเฮ็ดชีวิตบ้านๆคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวในฝรั่งเศสเนาะค่ะเนาะเฮ็ดตามที่เฮ็ดได้เฮ็ดกับคงกับข้าวพาเที่ยวพานั่นตามที่เฮ็ดได้นะคะบ่ได้เน้นเฉพาะเจาะจงตั้งแต่เฮ็ดแบบเดียวนะคะ กินให้เบิ่งแน่สั่นสี่โน่นนี่นั่นนั่นแหละนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กันเด้อค่ะเด้อนั่นล่ะคันมีโคก็เลี้ยงโคให้แน่อย่ากดข้ามเด้อค่ะเด้อ <laughs> นั่นล่ะ ก็อยู่ในช่วงนี้ก็ทำงานหลายนะคะทำงานหลายบ่ค่อยมีเวลาเท่าใดก็ไปเยี่ยมเพื่อนช้าน้อยก็ใจเย็นเด้อค่ะเด้อใจเย็นยายศิริพรก็สิพยายามไปเยี่ยมทุกบ้านให้กำลังใจเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็ ออกมาขอบคุณนั่นล่ะขอบคุณทาง YouTube ด้วยนะคะ ที่ให้โอกาสยายศิริพรได้ผ่านมาถึงตรงนี้นะคะ ถึงจุดนี้นะคะเด้อ นั่นล่ะก็สิพยายามทำ ต่อไปนะคะทำได้ตามที่ทำเนาะค่ะเนาะเพื่อนๆพี่น้องจ๋า เพราะว่าเฮาทำงานบ่แม่นเฮาทำงานอย่างเดียวนะคะยายศิริพรก็มาตามเป้าหมายที่ตั้งไว้นะคะคือว่าอยาก ทำ YouTube เนาะค่ะเนาะก็ได้เป็นผลสำเร็จแล้วต่อไปนี้ก็ฝากเพื่อนๆพี่น้องทุกคนนะคะ เป็นกำลังใจให้แน่ <laughs> มีเวลาก็มาเบิ่งคลิปให้แน่ นั่นล่ะ อยู่บ้าน ก็ตามนี้นะคะเนาะเลิกงานมาก็ มางม YouTube นั่นล่ะ YouTube เพิ่นก็คือที่เข้าใจอยู่ดอกว่ายายศิริพรน่ะนอนดึกทุกมื้อเด้อค่ะเด้อ เป็นหมีแพนด้าเบิดแล้วกว่าเป็นหมีแพนด้าเบิดแล้วนะคะ ไหนจะทำงานเลิกดึกไหนต้องมาตอบหลังบ้านไปเยี่ยมบ้านเพื่อนโน่นนี่นั่นนะคะเพื่อนๆต้องเข้าใจนะคะทำ YouTube นะคะ ต้องเข้าใจว่าเราต้องมีเวลาพร้อม คันบ่มีเวลาเราก็ช้าแน่เนาะค่ะเนาะเข้าใจกันเนาะค่ะเนาะ ล่ะมื้อนี้ก็ขอผู้ละกำลังใจนะคะเด้อเพื่อนๆจ๋าคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะคะนั่นล่ะอวยพรให้ยายศิริพรแหน่51ปี <laughs> อายุเป็นเพียงตัวเลขไม่สำคัญ <laughs> หากใจเราซื่อต่อกันแค่นั้นพอแม่นบ่เพื่อนๆนะคะเป็นกำลังใจให้ยายศิริพรแหน่เด้อค่ะเด้อ อย่าติดเรื่องเรื่องละเล่าลองเองซื่อๆก็ได้ <laughs> เนาะค่ะเนาะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่มาให้กำลังใจ ตลอดมาเนาะค่ะเนาะตั้งแต่แรกจนถึง ปัจจุบันนี้เนาะค่ะ นั่นล่ะอย่าทิ้งอย่าปะกันเด้อ เป็นกำลังใจให้กันแน่ <laughs> คันยายศิริพรเฮ็ดหยังผิดพลาดหรือว่าบ่ถูกใจหรือว่าไงก็ติเตือนได้เด้อค่ะเด้อยอมรับยอมฟังนะคะสิพยายามพัฒนาให้มันดีขึ้นเนาะค่ะเนาะช่วงนี้ยายศิริพรก็บ่มีเวลาไป ศึกษาเทคนิคอิหยังใหม่ๆดอกเพราะว่ายากงานอยู่เนาะค่ะเนาะเวียกก็หลาย ก็ทำได้เท่าที่ทำเนาะค่ะเนาะการเป็นโตของตัวเองก็ตามนี้ล่ะ ก็ฝากถึงเพื่อนใหม่ที่ยังบ่ผ่านก็อย่าท้อเด้อค่ะเด้อเป็นกำลังใจให้สู้ๆนะคะเดี๋ยวสักวันหนึ่งก็จะผ่านนะคะ สักวันหนึ่งก็จะผ่านก็สู้ไปด้วยกันนะคะ อย่าท้ออย่าน้อยใจท้อได้แต่อย่าถอยนะคะยายศิริพรก็เคยท้อคือกันแต่ว่าบ่ถอยนะคะก็เฮ็ดไปเรื่อยๆก็ มาถึงเป้าหมายนะคะแต่เฮาก็ต้องก้าวไปอีกต่อไปเนาะว่าสิเป็นจั่งใดเมืองพอบ่มีค่ะมีแต่เมืองพ้นเด้อค่ะเด้อพี่น้องจ๋า จำนี่ล่ะ กะผู้ใดฮักยายศิริพรกะมาอวยพรวันเกิดให้แน่ <laughs> ซ้ำนี่ล่ะจังใดกะขอบคุณนะคะขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะแล้วก็เจอกันคลิปหน้านะคะแล้วก็รักน้อยๆขอให้นานๆเด้อค่ะเด้อเพื่อนๆจ๋า สู้ไปนำกันนะคะ love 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 ทุกคนนะคะ เจอกันคลิปหน้าอย่าลืมกดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้เด้อค่ะเด้อ ไป ขอบคุณนะคะ Merci à toutes mes amis français. À bientôt. Bye bye. Happy birthday to me. <laughs> ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย